โดยเฉพาะนะครับ ใบ ยอดที่ขึ้นมาใหม่แล้วก็ฉีดพ่นให้ทั่วถึงหน่อยนะครับ ที่ทำได้ถ้าสายสั้นก็ต้องต่อสายนะครับ เครื่องพ่นยานะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันเช่นเคยนะครับ กับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้จะมา ให้อาหารนะครับหรือว่าให้อาหารเสริม ทางใบนะครับท่านผู้ชมนะครับ ให้กับต้นอินทผลัมนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับท่านผู้ชมว่า จะ ฉีดพ่นนะครับ ให้ธาตุอาหารทางใบ ช่วงเวลาไหนดีนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ช่วงเวลานี้นะครับท่านผู้ชมช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ แดดก็ไม่ร้อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็เราก็สังเกตว่า ฝนไม่ตกนะครับในวันนี้นะครับ ในช่วงกลางวันถึงค่ำนะครับฝนก็ไม่น่าตกนะครับ ถ้าเรา ให้ธาตุอาหารหรือฉีดพ่นทางใบนะครับท่านผู้ชมนะครับ โดยเฉพาะปุ๋ยนะครับปุ๋ยละลายน้ำฉีดพ่นทางใบนะครับในช่วงที่ ต้นอินทผลัมนะครับมีลูกเยอะนะครับ ในช่วง 2-3 เดือนหรือว่า4 เดือนนะครับหลังจากที่ผสมเกสรนะครับ เราก็จะ ให้ธาตุอาหารนะครับ ทางใบเสริมนะครับท่านผู้ชม นอกจาก เราให้ทางดินแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็ ให้ ธาตุอาหารเสริมในช่วงนะครับช่วงหน้าฝนนะครับ ไม่ควรที่จะให้ ธาตุอาหารเสริมในการฉีดพ่นทางใบนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น ยานะครับ ยาป้องกันและกำจัดเชื้อราหรือว่ายาฆ่าแมลงนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราจะฉีดพ่นนะครับ ท่านผู้ชมก็ไม่ควรฉีดพ่นนะครับในช่วงเย็นนะครับท่านผู้ชมนะครับหรือว่าช่วงค่ำๆนะครับเพราะว่า ช่วงหน้าฝนนะครับฝนชอบตกในช่วง บ่ายๆค่ำๆนะครับท่านผู้ชมนะครับช่วง เย็นๆนะครับ ช่วงทุ่ม2 ทุ่มหรือว่าอาจจะช่วงตกช่วงกลางคืนนะครับดึกๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ช่วงกลางวัน ผมสังเกตดูหลายครั้งนะครับฝนก็จะไม่ค่อยตกนะครับถ้าตกก็ช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าวันไหนฝนตกนะครับเราก็ไม่ต้องฉีดพ่นนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราก็ รอฉีดพ่นในช่วง ฝนไม่ตกนะครับในช่วงเช้านะครับท่านผู้ชมนะครับ เหมาะสมที่สุดนะครับในช่วงเช้านะครับฉีดพ่นทางใบนะครับ การให้ธาตุอาหารเสริมนะครับ ช่วงนี้ก็เสริมด้วยแคลเซียมโบรอนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับการฉีดพ่นนะครับก็ ฉีดให้ ทั่วทุกใบนะครับที่ ยังเขียวอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็พยายามฉีดให้ ได้ครอบคลุมทั่วถึงนะครับ โดยเฉพาะใบนะครับ ใบที่ ขึ้นมาใหม่หรือว่ายอดขึ้นมาใหม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ฉีดพ่นเฉพาะนะครับ ใบที่ยังเขียวอยู่นะครับ ถ้าใบ ลักษณะออก สีน้ำตาลแบบนี้นะครับก็ไม่ควรฉีดพ่นใส่นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับใบ ที่ออกเหลืองๆนะครับ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลนะครับใบเริ่มแห้ง เราก็จะไม่ฉีดพ่นใส่นะครับเราก็ฉีดพ่นใส่นะครับ ใบที่ยังเขียวอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ ออกดอกแทงจันเยอะนะครับ ก็จำเป็นต้องให้ธาตุอาหารเสริมทางใบนะครับท่านผู้ชมนะครับ ฝนตกบ่อยก็ ต้องฉีดบ่อยหน่อยนะครับสำหรับธาตุอาหารเสริมนะครับ ธาตุอาหารเสริมนี้ฉีดช่วงเช้านะครับจะดีนะครับ ถ้าเป็น ยาพวกฆ่าแมลงนะครับ ก็จะฉีดช่วงเย็นจะดีกว่านะครับ ช่วงเย็นจะดีกว่านะครับ พอแมลงนะครับจะชอบมาในช่วงเย็นนะครับคุณผู้ชมนะครับ ชอบมาในช่วงค่ำๆนะครับ ถ้าการให้ธาตุอาหารนี่ควรจะเป็นช่วงเช้าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าช่วงเช้า ฝนไม่ตกนะครับสายมาก็มีแดดออกนะครับ แดดออกแล้วก็ทำให้ ยานั้น แห้งนะครับ แห้งติดกับใบเร็วนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าช่วงเย็นนะครับ ถ้ามีฝนตกเราให้ธาตุอาหารไปนะครับท่านผู้ชม เมื่อฝนตกลงมานะครับก็จะชะล้างเอา ยาที่เราฉีดพ่นในใบนั้นยังไม่ทันแห้งนะครับ ก็จะ ออกหมดนะครับเอาออกหมดนะครับสำหรับน้ำฝนที่มาชะล้างนะครับ ในช่วงเช้านี่ก็จะดีนะครับ ถึงแม้ว่า ฝนจะตกในช่วง ค่ำๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ อย่างน้อยนะครับธาตุอาหารก็ ไปเกาะที่ใบแล้วก็แห้งแล้วนะครับท่านผู้ชมในการชะล้างของน้ำฝนก็จะ ชะล้างได้น้อยกว่านะครับ น้อยกว่า ที่เราฉีดพ่นในช่วงเย็นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ช่วงเย็นไม่ทันแห้งนะครับฝนก็มาชะล้างออกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะในช่วงหน้าฝนนี่ ฝนก็จะตก บ่อยนะครับ ตกบ่อยกว่านะครับ ในช่วงกลางวันนะครับหรือว่าช่วงสายๆหรือว่าช่วงเช้านะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ช่วงเช้า วันไหนนะครับฝนตก เราก็ไม่ฉีดอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ฉีดพ่นอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะนะครับ ใบ ยอดที่ขึ้นมาใหม่แล้วก็ฉีดพ่นให้ทั่วถึงหน่อยนะครับ ที่ทำได้ถ้าสายสั้นก็ต้องต่อสายนะครับ เครื่องพ่นยานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันนะครับว่า จะฉีด พ่นนะครับ ธาตุอาหารเสริมหรือว่า ธาตุอาหารหรือว่าปุ๋ยทางใบนะครับท่านผู้ชม ปุ๋ยทางใบในช่วงเวลาไหนดีนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับ ก็สรุปนะครับ จะฉีดพ่นในช่วงเช้านะครับ เช้าประมาณ6 โมง 7 โมงนะครับ ก็ประมาณ7 โมงจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าใบนะครับ ใบที่อาจจะถูก น้ำฝนหรือว่าถูกน้ำหมอกนะครับ ในช่วงกลางคืนนะครับก็จะแห้งพอดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ใบก็จะเริ่มแห้งนะครับประมาณ 7-8 โมงนะครับ เราก็ฉีดพ่นได้เลยนะครับในช่วงเช้านะครับ ในวันที่ฝนไม่ตกนะครับหรือว่าในเช้าที่ฝนไม่ตกนะครับ จะดีกว่านะครับ ในช่วงเย็นนะครับเพราะว่าหน้าฝน ชอบตกในช่วงค่ำๆนะครับค่ำๆหรือว่าช่วงกลางคืนนะครับ จะไม่ค่อยดีนะครับถ้าฉีดพ่นในช่วงเย็นนะครับสำหรับธาตุอาหารนะครับ ธาตุอาหารเสริมหรือว่าปุ๋ย ให้ทางใบนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าฉีดในช่วงเย็นนั้น ไม่ทันแห้งนะครับฝนอาจจะตกลงมานะครับ หรือว่ายังไม่แห้งนะครับแต่มีน้ำหมอกลงจัดนะครับ อาจจะมีน้ำหมอกนะครับ ก็จะ มาชะล้างนะครับ ใบนะครับ ที่เราฉีด พ่นธาตุอาหารหรือว่าปุ๋ยทั้งใบนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะชะล้างไปเกือบหมดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเราฉีดในช่วงเช้านะครับ สายๆมานะครับ ก็จะแห้งนะครับท่านผู้ชมนะครับ ยาก็จะแห้งนะครับติดกับใบนะครับธาตุอาหารนะครับ ที่เราให้ทางใบก็จะแห้งนะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงค่ำนะครับ ฝนจะตกลงมานะครับ ก็อาจจะชะล้างไม่หมดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ยังเหลือให้ใบนะครับได้ดูดซึม ธาตุอาหารที่เราฉีดพ่นไป ก็ยังดีกว่านะครับ เราฉีดพ่นในช่วงเย็นนะครับฝนอาจตกได้นะครับชะล้างไปน่าจะหมดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ใบไม่ทันได้ดูด ธาตุอาหารนะครับก็จะชะล้างออกหมดนะครับ จากน้ำฝนหรือว่าน้ำหมอกนะครับท่านผู้ชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยไลค์แชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ทำคลิปด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ